แมวสีส้มหรือแมวส้มเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก พวกมันเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่อง ขนสีส้มที่สดใสและบุคลิกที่ร่าเริง แมวสีส้มมีต้นกำเนิดมาจากหลายสายพันธุ์ที่แตกต่างกัน แต่พวกมัน มีบางสิ่งที่เหมือนกัน ประวัติแมวส้ม เล่าเรื่องประวัติของแมวส้ม ทำไมเรียกแมวส้ม มีอยู่9เรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับแมวส้ม น้องบัวไปอาบน้ำเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงฉัน ไม่ต้องห่วงฉัน นั่งเล่นกับแมวค่อยนี่แหละ น้องสีส้มไม่ใช่เป็นสายพันธุ์เฉพาะ ถึงแม้ว่าเราอยากจะจัดให้แมวสีส้มอยู่ในหมวดหมู่ของตัวเอง แต่แมวสีส้มก็ไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นสายพันธุ์ที่แยกจากกัน แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ขนสีส้มเป็นเพียงรูปแบบหนึ่งของขนที่พบได้ในหลายสายพันธุ์ โดยมีเฉดสีตั้งแต่ เอาไปไหนล่ะ <laughs> โอ้ยเน็ตค่อยหาย น่ะเริ่มแล้ว เริ่มกระดิกแล้ว เริ่มกระดิกแล้ว เริ่มรำคาญแล้ว เน็ตหมุน เอามาแล้ว เอาข้อ2เลย แมวบางสายพันธุ์มีขนสีส้มมากกว่า บางสายพันธุ์ของแมวมีแนวโน้มที่จะผลิตลูกแมวสีส้มมากกว่า สายพันธุ์ที่โชคดีพอที่จะ ขนจะสีส้มได้แก่แมวอเมริกัน แมวขนสั้นแปลกใหม่ ข่อยอ่านข่อยยังไม่เข้าใจเลย ทำไมเขียนกลับไปกลับมา เอ้า หมุนอีกแล้ว แสดงว่าใช้ได้เต็มที่ไม่เกินสามเครื่อง เน็ตหมุน เน็ตหมุนติ้วๆ เลย โอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้บาดนั้น เน็ตหมุน โอ้ย ทำอะไรก็บ่ได้ เน็ตหมุนติ้วๆ เลย